สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ตีผึ้งนะครับ ก็ กว่าจะ ตัดหนามเจาะปองมาได้นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่า เป็นผึ้งอยู่ต้นมะขามเทศแล้วก็ มีหนามดอปกคลุมเต็มต้นเลยนะครับ ก็ ใช้ความพยายามตัดกันอยู่ พักใหญ่นะครับ ก็เจาะปองเข้ามานะครับ เพราะว่า ผึ้งหลังนี้มีน้อง เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ได้แนะนำมานะครับ ก็ มาตามคำแนะนำของ เอฟ ซี นะครับ ก็ขอบคุณน้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับ แล้วก็ ยังถือว่าโชคดีมากๆนะครับ ออกมา วันนี้ในการล่าวันแรกนะครับ ก็มาตามคำแนะนำของ เอฟ ซี หลังแรกก็ได้มาเจอเส้นต่อบินดีๆนะครับ ก็ตามไปก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ตัวอ่อนดีขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวต้องกลับไปเอาชุดหน่อยนะครับ เพราะว่าผมวันนี้ผมลงมาไม่ได้เอาชุดมานะ เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะ มาตามต่อนะครับ เพราะว่า นี่เป็น บรรยากาศทุ่งๆ ก็เป็นทุ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณน้องสีที่แนะนำมาให้เรื่อยๆนะครับ ก็ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นน้ำหวานพร้อมกันข้างบนเลยครับ ก็หลังจากหยุดกันไปหลายวันนะครับ ก็ไปไล่ เขา ทำงานในไร่ให้จนใกล้แล้วเสร็จนะครับ ก็วันนี้ มีเวลาว่างหนึ่งวันนะครับ ก็เลยขอเวลาออกมาล่าสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เอาครับเดี๋ยวขอไปลุ้น น้ำหวานพร้อมกันข้างบนคอนเลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็อยู่ห่างหลังสักประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ก็ถ่ายเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชม ก็หลังนี้ก็ไม่ถือว่าโตมากนะครับ ก็ ประมาณสักล้อรถเครื่องได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลุ้นน้ำหวานพร้อมกันเลยนะครับ อ่านี่ครับ ก็ หวานปิดตา ไม่เต็มดีนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าปิดตานะครับ ก็เดี๋ยว ขอ ปาดแล้วก็ลงในพื้นที่ที่ปลอดภัยกันแล้วกันนะครับ ก็ หลังจากหยุดไปหลายวันนะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะ ต้องมีภารกิจการเข้าไร่นะฮะ ก็ต้นนี้ ความสูงไม่มากครับ สักประมาณ เจ็ดเมตร ก็แต่ว่าอุปสรรคคือหนามนะครับ ที่จะต้องฝ่าฟันกันขึ้นมานะ ครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับเพจ แล้วก็ช่องทูมผมในชื่อว่าล่าประสบการณ์ by นายเบียร์นะครับ ก็ขอฝากทุกคลิปทุกครั้งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ช่วยกันกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยดีตลอดมานะครับ ก็ขอบคุณไปครับเดี๋ยวขอปาดหลังแล้วก็ ลงในพื้นที่ที่ปลอดภัยกันแล้วกันนะ อ่าตอนนี้ก็ลงมาถึงข้างล่างที่เรียบร้อยนะครับ ก็ หลังก็ไม่ได้ปาดลงมานะครับ ก็เอาไว้ ให้ผึ้งได้ทำใหม่นะครับ ก็ ส่วนนี้เป็น ส่วนน้ำหวานที่ได้มานะ สวยๆ น้ำสีเข้มๆนะครับ ก็ไปครับเดี๋ยวขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ